ผมก็มั่นใจว่าตัวเดียว เป็นแมว
สวัสดีครับอยู่ครับยูเยิ้มครับ หากินหารอครับวันนี้มาหาเป็ดไปลาบครับ เออ เศร้าๆครับถอนก่อน
ครับ เป็ดขาย
เดี๋ยวหาเบิ่งเป็ดนะครับพอดีนี่เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ หาเรียกเป็ดนะ เป็ดกาบกาบอับอับจากป่านะครับป่าแกใจดีนะครับ เป็ดราคาถูกด้วยมีแต่ตัวโตๆนะฮะอ้วน มาเอากับแกหลายทีนะฮะ
เอารุ่นไหนอ่ะ
ใหญ่หน่อยก็ได้
ไซส์ไหน
ถ้าใหญ่ก็ตัวผู้ ถ้าลองมาก็เป็นตัวเมียเนี่ยไอ้หน้ากากเนี่ย
ทะเลก็ไอ้เกียบใช่ไหมครับ
ไอ้ตัวละคำเมนูอยู่ในเล้า
<laughs>
เอาไปต้มกินตัวละคำพอแล้วมันอย่ากินเยอะเลยเดี๋ยวอ้วน
เอาหนังออกเลย โอ้เยอะเยอะนะครับเนี่ยมารุ่นนี้เยอะเลยครับ
เอาแบบไหนดี
นะครับรุ่นเล็กๆนี่เป็น
รุ่นใหญ่มันเริ่มเกิดแล้วเนี่ยรุ่นเนี้ยเยอะหน่อย มันก็บางตาแล้วล่ะ
ตัวเมียตัวเมีย
เอาตัวไหนรุ่นไหน
เป็ดที่จะอร่อยนะครับ เป็นอยากได้ตัวเมียครับป๊า
มีบาทเดียวตัวใหญ่
ผมมีอยู่ตวงเอาไหม มันไม้กิ่งลงมาขามันทับตายผมถอนขนแล้วแต่ยังไม่ได้ผ่าท้องผ่าอะไรแช่ตู้เย็นแข็งไว้ แต่ไปถึงแกไปผ่าชำแหละกินได้เลย หรือจะเอาแบบเป็นๆ
อยากได้สดๆนะครับ
เป็น
จะเอาเลือดด้วยครับ
อ๋อเอาเลือดด้วยอันนี้ผ่ามันก็มีเลือดพร้อมแช่แข็งไว้
มึงก็ไปต้นไม้ละทับมึงไงมีเลือดด้วย
เนี่ยกิ่งนะหักดูนะเห็นไหมนะคมคำตัดข่อยเคยพังเละอะไรนี่ผมพังหมดเลยเพิ่งจะทำเสร็จเมื่อวานเนี่ย หน่วยแม่พังอะไรนี่ระนาดหมดนะ
มันดูตัวยาวๆนะครับ
ฮะ
ตัวมันยาวๆ
เป็ดจะไข่นะ
เหมือนเรือยอชต์ไงไม่รู้ <laughs> ฟ้า
เป็ดมันจะไข่นะดูท้องมันจะเห็นป่ะ
ครับ
เริ่มจะไข่แล้ว
อาจจะมันดีนะครับ
ตัวนี้
เป็ดมัน
คนละครึ่งจะกว่าดู
เริ่มออกไข่
สั่งมาอย่างนี้นะ
เอากี่ตัว
เดี๋ยว
หรือจะเอาอย่างนี้
เอาตัวใหญ่ครับตัวนึง
อันนี้ตัวใหญ่
เดี๋ยวโอนให้
นี่แหละเนี่ยเอาตัวใหญ่จริง
อันนี้พวกนี้ตัวผู้
จะไปแช่
เอาตัวผู้หรือตัวเมียล่ะ อันนี้
ประมาณกิโลครับป่ะ
3 โลกว่า
ครับเอาตัวใหญ่ๆนี่
แต่ถ้าเต็มที่มันจะตก4
ตัวใหญ่
โลกว่า4 โลครึ่ง4 โล 6 4 7
นี่ตัวแม่ ตัวแม่
ตัวนี้ ตัวนี้พ่อบอก
เออ ตัวแม่พ่ออยู่แล้ว
เอาตัวนี้ก็ได้ตัวเมียก็ได้ครับ
อย่างนี้เนาะ
ตัวแม่นั่นน่ะ
ตัวนี้
นี่ นี่
ถามมันขายตัวใดเนี่ยมัน
ปลาตัวเมียใช่ไหมครับนี่
เออตัวเมียถ้าตัวเล็กๆอย่างเงี้ยตัวเมียหมดแต่ตัวถ้าตัวอย่างนี้ตัวผู้เนี่ย นอนอยู่เนี่ย นั่นน่ะ นั่นก็น่าจะเป็นตัวเมีย เพิ่งจะให้มันกิน เช้ามาต้องให้มันกิน
ที่นักกันซ้ำนี้ซ้ำกันเลยวะ เท่ากัน
เท่ากันแหละเพราะเป็ดมันจะเป็นออกมาเป็นรุ่นรุ่นรุ่นอย่างนี้เลยไง
วันหนึ่งปลาให้อาหารกี่รอบครับนี่ กินเยอะไหมครับ
โอ้โห สามกะละมังเนี่ยนะ
<laughs> สามกะละมังนะ
นี่ จับมันใส่ตรงนี้
ระวังเล็บมันเนาะระวังเล็บมันเนาะ ระวังเล็บมันนะเล็บมันตะกุยเข้าเนื้อเลยนะ
จับเบิ่งมันตัวโตไง
จับดูลองจับดูใหญ่ไหมเอาได้ไหม อ้วน
ตัวก็ไม่ใหญ่เด้ เอาตัวใหญ่นี่ใส่นะ
ตัวเมียไซส์ใหญ่กว่านี้
นะ
ก็มีแต่ตัวผู้นะ
มัน เป็ดไงอ่ะ บอกไม่ถูกว่ะ
ตัวเมียหน่อยเลย
ตัวเล็กตัวเมียมันก็เล็กอยู่แล้ว
ตัวเมียหน่อยเลย
มันไม่โตหรอกมันก็ประมาณ2 โลครึ่งเหมือนกันนะ
นอกจากมันจะแก่ได้อีกทีตัวใหญ่
โอ้โหแก่ก็ไม่ไหวเว้ย
ปลาถอนยังครับนี่
ผมยังไม่ได้ทำกินเลยแม่งเหนียวชิบหาย
เอาลงจับตัวใหญ่ ตัวเมีย ตัวนี้3 โลอย่างนี้ขึ้นนี่เขากินมัน ตัวนี้โล 2 โลนะ
ปลาครับ ปลา ถอด
ไอ้เผาใครจะไปกินลง
เราต้องถอนเช้า
ผมกินตอนเย็น
กินเย็นนะครับอ๋อ
ผมกินเย็น นั่งกินนั่งไปดูโทรทัศน์ไปพอแล้วเช้านี้เดี๋ยวก็พอดีกันไม่ได้งาน งานผมเยอะโอ้ทั้งวันน่ะดูนะ
นี่วะ นี่วะ ต้องตึงๆต้องตึงๆหน่อย
ตัวผู้ นี่แหละตัวผู้
โอ้
นี่เขาย่างตามบัดเปลี่ยน
ปลาเดินกับคู่ ปลาเดินปลาถือคู่มันเดินตามเลยปลา นี่ครับมัก ก็มีลายใส่นะครับเรียกว่าถือเลยครับ
เนี่ยเป็ดที่มึงขาวหูก็รุ่นนี้เว้ย เนี่ยตัวใหญ่เลย เบิ่งอีกมีตัวเดียวเอาไปเลี้ยงแถม ไก่ซี่ดิ โอ้เดี๋ยวไปเลี้ยงเลยเป็นเงี้ย
ไก่ปลาไม่เยอะนะครับ ปลาครับ ไก่ปลาไม่เยอะนะครับ
อะไรนะ
ไก่
ไก่
ครับ
มีไม่กี่ตัวเนี่ย
เป็นเน้นเป็ด
อืม
มีตัวผู้นี่ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวผู้ใหญ่ตั้งตัว มันเพิ่งจะเพาะลูกเฉย
คนสวยเป็นน้องจริง
อ่ะแกจับเอา แกจะเอาตัวไหน
จับเลย
มาครับมา
อันนี้พ่อพันธุ์ซุ่มหวนขึ้นนี่น่าจะบ่ได้
มางี้มาใกล้ๆนี่
บ่ไปจับ เอาตัวนี้ตัว นี่ตัวดำนี่ไหม
จับเลย
จับเลยจับเลย
นี่เนาะ
เออเออ
จับเลยตัวไหน
มันจะขนที่หลายวะ
จับเบิ้ง เรียกจับเบิ้ง
จับขามับ จับขาด้วยเด็กจับขามันด้วยจับขาจับขา
ก็เบาเลย
เออ
มันใหญ่อยู่โตมันแต่มันก็บ่หนัก
ยังไม่เต็มที่
ครับ
ถ้าเต็มที่เนี่ยอย่างนี้
นี่ก็ขายนะครับทางนี้
มันเป็นพ่อพันธุ์
เออมีพ่อพันธุ์ถึงว่าอยู่
เอออันนี้มันเพิ่งรุ่นไอ้นี่มันชอบไล่ตี
จะเบิ่ง
ก็พอได้อยู่
คือตะเหล่าใช่ไหม
2 โล 3 โล
เรียกเลย
ผมปิดป่ะ
เรียกเลย
มึงดูมัน
เป็นจอยมันเบา
จะล็อกผม
3 โลเหรอ
โอ้โห หอดูว่าครับนี่ครับผม
ช่างดูครับอ่ะ ช่างดู
แกมัดขาก่อน มัดแล้วก็ใส่กระสอบเพื่อชั่งนี้ไม่ได้ดิ้น
นี่ครับใส่นี่ประมาณ2-3 โลแล้วมาสร้างเบิ้งกันครับ
ลองชั่งดูนี่ลองวางค่อยๆวาง
โอ้โหตัวเดียวว่ะ
3 โลกว่า 3 โลโอ้
สาม
2 โลกว่า
ตั้งที่
เป็ดรุ่น
2 โลครึ่งหรือเปล่า
ไม่รู้เด็กแกจะเอาตัวนี้ป่ะล่ะลองดูเพราะมันดิ้น
เรียบร้อยใส่กระสอบเรียบร้อยไม้หัว
3
เกือบ3 โลครับ
สองไหน ดูดิ
2 โล 5 6 7 8
2 โล 9 2 โล 9อีกขีดเดียวจะ3 โลแล้ว เอ้าไอ้หามันก็หมดไปดิ
ตั้งแต่โต3 โลจับ3โลจนแบบบอล ตัวได้หอด3โลแล้ววะ ขีดของเป็นขีดเดียว
พอไหมล่ะ
3 โล
หรือจะเอาตัวในตวง
เอาตัวเดียวครับแต่ว่า
อยากได้ใหญ่กว่านี้นะครับ ประมาณ3 โล
ใหญ่กว่านี้เหรอ
เพิ่นเป็นผู้เลี้ยงแล้วเพิ่นจะเบิ่งเอา
ไปลองกะให้ผมได้ไหมครับตัว3 โลแบบ3 โลพอดี
3โลพอดี
ตัวนี้มันก็รุ่นเดียวกัน ไอ้ตัวนี้มันก็จะมากกว่า
ตัวนั้นเกือบ4แล้วมั้งเนี่ย
4 โล
4 โลเท่านั้น เพราะเนื้อมันแน่นกว่ากันนะ
แม่เป็ดมันใหญ่เต็มที่แล้วไง
ตัวนี้มันกี่บาทครับปะ
ฮะ
ก็อร่อย
อร่อย
3 โล 9เฮ้ยเท่าไหร่นะ2 โล 9
มันยางคือมันก็คือตัวใหญ่ไม่ได้ให้จับแล้วมันตัวน้อย
มาเบาหนักเลยตัวสั่งมาทานมัน
กูยงกูแข็งแรงวะ เขาแข็งแรงเว้ยป่าวะป๊อปไอเลย
โอเคผมก็ได้เป็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเฮ็ดกินนะครับ หาเมนูทำกิน ตอนนี้อยู่กับป๋าครับป๋าแกใจดีแถมฟรีด้วยตัวหนึ่งครับ <laughs> มาอุดหนุนแกนะครับ อยู่นี่อยู่ตรงไหนครับป๋า
ฮะ
ถ้าเขาจะมาซื้อ อยู่ที่
ก็อยู่นี่แหละ
อยู่นี่แหละครับใครจะอยากซื้อก็มาที่นี่เลยครับ อยู่ตรงนี้ครับ <laughs> ติดต่อก็ติดต่อมาทาง เพจยูเยิ้มนะครับผมเดี๋ยวก็ถ้ามาหาป๋าก็บอกว่า พ่อจากยูเยิ้มจะมีส่วนลดให้มีแนวแถมให้จากป๋านะครับผม ก็โอเคครับ ขอบคุณป๋าครับผม ขอบคุณครับ
ตึง ปล่อย ไปต่อที่มันจะเงาแล้ว
ไม่ราคาเยอะ
เดี๋ยว เป็นวันที่คอยของ จะหลับเนาะ
ไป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  เร็วเร็วเร็ว
บ่เดี๋ยววะ เขาเป็นเซลแมนร้านเขาเจ้านะ ต้องบอกชื่อร้านเขาเจ้า เขาเจ้าสิลดค่าเหล้าขาวลดหยังให้นำ เอาให้หลานดีนะ
หลังจากที่หาเป็ดมาเลยครับ วัตถุดิบเฮา ขั้นตอนต่อไปก็การเชือด เอาเลือดมาลอยสด มีมีดบ่ บ่ต้องใส่มั้ง ดังกูคมอยู่แล้ว ยังเรียบร้อยแล้ว มาเอาตะไคร้เนาะครับ ตะไคร้ ข่า ตะไคร้ สวนพืชผักปลูกเองครับ อยู่บ้าน แบบว่าหางบที่น้อยที่สุดที่เฮาหาได้ เฮาจั่งซี้แหละครับ ตามบ้านนอกเฮาก็ปลูกเอง กินเอง ขายเอง อ่ะ เดี๋ยวมาตัดตะไคร้กันครับ ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปก็เก็บไว้ก่อน ช่วงนี้ส่งมอบให้จารย์แทนนะครับ เป็นคนถอนขน แล้วก็น้องกีตาร์มาเป็นกำลังใจให้พ่อนะ หลังจากที่เราลวกน้ำร้อนแล้ว ก็มาถอนขน ตัวนี้ประมาณ 3 โล 9 ครับ เป็ด 3 โล 9 ใช้เวลานานหน่อยนะฮะ กินเป็ด ก็ถือว่าโดนเติบ โดนเติบหนึ่ง ขั้นตอนต่อไปนะครับผมจากที่ได้ถอนขนเสร็จแล้วนะครับ เป็ดนี่แม่งโคตรใช้เวลาเลยครับผม
โอ้ย
นี่ครับออกมาหน้าตาอย่างนี้ครับ
ยืนอยู่ซื่อๆยืนอยู่ซื่อๆ
นี่ฮะ
เปียกเบิดหรอก
ก็ประมาณนี้นะ โอ้หอมครับหอมเป็ดมันดีครับเป็ดนี่มัน เอาล้นไฟนี่ควันจวาดจวาดอะน้อยคักเติบแล้วมาการสำแหละลาบแล้วก็แยกชิ้นส่วน ต้มกับลาบนะครับแล้วก็ย่างส่วนหนึ่ง อ่ะ
ปีดปีดปีดน้ำ
ในเวลาสำแหละนะครับผมโอเคครับ ขั้นตอนแรกก็คือ ตัดหัวก่อน ส่วนเกินคือหัวนี่คือส่วนเกินครับ เป็นยังคือต้องตัดหัวก่อนบ่ครับตัดหัวก่อนคือตัดหัวตัดขาเอาไปย่างก่อน เอาไปย่างก่อนแล้วก็ เป็นกับแกล้มเป็นกับแกล้มครับคือมันกินได้ง่ายแกล้มได้ง่ายก็มันที่สุดนะครับตีนหัวกับตีน ที่สำคัญนะครับ นี่
ยืนอยู่ยืนอยู่
นี่ครับ นี่เนาะ
ยืนอยู่มันสิลื่น
ก็ได้หัวเป็ด เขาก็เอาหัวเป็ดออก กับขาเอาไปย่าง ไปแก้มก่อนอันดับแรก
ยืนอยู่นี่ก่อนยืนอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวแม่ล้างโตก่อน จับนี่ไว้จับนี่ไว้ ยุตีแล้ว อาบน้ำเขาแล้วไปยุตีได้น่ะ ยุตีได้น่ะ
ก็ไม่อยากว่าร้ายนะครับขอให้ภาพมันเป็น ขอให้ภาพไปมันบรรยายนะครับให้ภาพมันบรรยาย ไปเรื่อยๆนะครับก็ จะชิเว่าหยังนะครับแห้งพร้อมแล้วแต่เมื่อคืนน่ะเมื่อคืนหนักเติบนึง
แน่แน่แน่
ก็เลยบอกบ่ค่อยได้ปานใด
ยืนอยู่ซื่อๆยืนเฉยๆ
ซึ่งหิวข้าวก็หิวเฮ็ดเป็ดนี่โอ้ใช้เวลาโดนครับก็สิได้กิน ขาหมูน้อยได้กินไวกว่าเฮ็ดเป็ดนะครับผมแต่ของแซ่บครับของแซ่บผมว่าของแซ่บ
เดี๋ยวล้างโต
มันก็ต้องใช้เวลานิดนึง
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
นะฮะ ไม่อยากว่าร้ายแล้วครับแต่ว่าดูแล้วล่ะ ให้ภาพมันบรรยายเองนะครับ
ทั้งเฮ็ดทั้งสร้างสถานการณ์
นอกไปไล่หนึ่งเนาะ
สิล่มเด้ตา
ผู้ซอยผมนอกไปไล่หนึ่งเนาะฮะนี่ เหลืออยู่คนเดียวได้กินง่ายอยู่
มือล่มสิมือล่มลูก
ต้มอยู่นี่
ต้ม
ไป
ตั้ง น้ำต้ม
ยืนอยู่ยืนอยู่เดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่น
อันนี้
เดี๋ยวลื่นนะตา
เอาละครับผม หลังจากที่เฮาชำแหละแยกชิ้นส่วนเรียบร้อยแล้ว ก็เอากระดูกมาต้ม นี่ครับ ก็ออกมาหน้าตาในหม้อแบบนี้ครับ น่าอร่อยมากเลยครับผม นี่ อีกส่วนหนึ่งเนื้อมันเฮาก็เอามาผัดครับ นี่ ใส่การรวนเนาะครับ รวนเอา คลิปนี้อาจสิบ่เต็มร้อยปานใด แต่ความอร่อยนี่เกินพันครับ เอามาคั่วมาผัดจักหน่อยนะครับ แล้วก็เอามาปรุง คั่วๆๆ ให้มันเอามันออกนะครับ ก็นี่ครับ ออกมาหน้าตาจั่งซี้ครับ ก็อยากบอกว่ามากินข้าวนะครับพี่น้องครับผม คลิปนี้ขอจบไปส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ